วันนี้เราเห็นน้องๆจากโรงเรียนอนุบาลหนูน้อยมาเนี่ยเป็นบรรยากาศของวันนี้แต่ว่าเรามีบรรยากาศแหลกว่ามาฝากกันนะน้องสาวแกรนนะสำหรับแหลกว่านะครับน้องๆจากโรงเรียนอนุบาลหนูน้อยนะครับงานเปิดประสบการณ์การเรียนรู้เบื้องหลังการทำงานของ
ค่ะ อืม
NBT สุราษฎร์ธานีครับจัดรายการสดมาแลกการอ่านข่าวและก็ไปแลกการควบคุมการออกอากาศด้วยนะครับอ่ะนี่บรรยากาศแหลกว่านะท่านพ่ออมาต้อนรับนะครับ
อืมค่ะ
ที่ส่วนบริหารกิจการโทรทัศน์ภาคใต้จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับคณะครูอาจารย์พร้อมกับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามโรงเรียนอนุบาลหนูน้อยว่าเซสิบคนเดินทางมาศึกษาดูงานการผลิตรายการโทรทัศน์ NBT สุราษฎร์ธานีการได้รับการต้อนรับจาก นางสาวนภัสสุมาโนผู้อำนวยการศูนย์บริหารกิจการโทรทัศน์ภาคใต้จังหวัดสุราษฎร์ธานีและก็เจ้าหน้าที่อย่างอบอุ่นเลยครับ
ค่ะโดยพีๆเจ้าหน้าที่แต่ละฝ่ายนี่ก็ได้พาน้องๆไปเยี่ยมชมบรรยากาศการจัดรายการสดรายการแหลงข่าวชาวใต้รวมถึงห้องควบคุมการออกอากาศข้างบนนะแล้วก็พร้อมทางทดลองให้น้องๆเขาได้เรียนรู้การใช้อุปกรณ์ใช้หูฟังหรือว่าจับกล้องหรือว่ามาลองอ่านข่าวแล้วเรียกว่านะน้อง
อืมครับ อืม ครับ
ทีมเรียกว่าเขาก็ได้มาลองแล้ว
ครับ
กิจกรรมครั้งนี้นอกจากจะประสบได้ประสบการณ์โดยตรงให้น้องๆได้เห็นกระบวนการผลิตรายการโทรทัศน์ครบวงจรแล้วก็ยังเป็นการเปิดโลกการเรียนรู้ไหมแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจในการเลือกแนวทางอาชีพในอนาคตอีกด้วยเมื่อเล็กเดียวน้องก็บอกว่าอยากเป็นผู้ประกาศเลย
อืม อ่า อ่าเดี๋ยวได้ลอง
ก็เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ได้ลองค่ะ
ครับผมนี่เต๋ในภาพตอนนี้นะน้องๆนะ ได้เล่ได้เล่นเหมือนกันแน่นอนวันนี้นะครับ
อืม อดใจรอแป๊บเดียวเดี๋ยว
<laughs> ตาแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ